เราเห็นว่าการมายื่นครั้งนี้ ไม่ใช่มายื่นเพื่อ มีอคติอะไรแต่เป็นมาตรฐานของผู้นำ ถ้าผู้นำเนี่ยไม่มีความรับผิดชอบ ผู้นำยังปล่อยเห็นกับประโยชน์ตัวเองกับพวกพ้องสำคัญกว่าประโยชน์ของประเทศชาติ เห็นการ ด้อยค่าของมนุษย์มองประชาชนเนี่ยมีความด้อยค่าแล้วเห็นว่าตัวเองมีความสำคัญฝ่า ที่เมื่อสักครู่เกิดขึ้นเนี่ยอย่างที่ราชทัณฑ์เนี่ย วันนี้ราชทัณฑ์เนี่ยเฉลี่ยทุกครั้งเนี่ยจะมีผู้ต้องขังอยู่ สามแสนห้าหมื่น ไม่ลดไปฝ่านี้ ประมาณ หกหมื่น ถึง เจ็ดหมื่น เนี่ยเป็นผู้ต้องขังอยู่ระหว่างพิจารณาคือเป็นคดีที่ศาลยังไม่ตัดสินแล้วในรัฐธรรมนูญเนี่ย กับ บัญญัติว่าห้ามปฏิบัติเหมือนผู้ต้องขังที่ศาลตัดสินแล้ว วันนี้คนกลุ่มนี้ กับคนที่ติดเนี่ย จะต้องมา เหมือนอยู่ในที่แออัด แล้วก็เชื่อว่าท่านมองไม่เห็นคุณค่าของความเป็นมนุษย์กลุ่มนี้ อันนี้เป็นเรื่องที่อันตรายและที่สำคัญในที่เรายื่นในครั้งนี้ รัฐมนตรียุติธรรมเนี่ย ในช่วงสงกรานต์เนี่ย ก็ไป กระทำฝ่าฝืนพรกฉุกเฉินเอาคนไปชุมนุม แล้วก็คือไปแสดงวันสงกรานต์เนี่ยซึ่งคนอื่นหยุดหมดชนให้มีผู้ติดเชื้อ แล้วก็มีผู้ตาย วันนี้การบริหารของรัฐมนตรียุติธรรมที่ นายกรัฐมนตรีคุมอยู่เนี่ย ปล่อยให้คนติดเชื้อถึง สองพัน ฝ่าแล้วคนในกลุ่มนี้ ก็ยังปิดบังนะปิดบังจนพอคนออกไปพูดข้างนอกว่าติดจากราชทัณฑ์ก็ไปตอบโต้เขาว่าไม่จริง พอสุดท้าย เนื่องจากคุณเนี่ย ไม่มองเห็นคุณค่าของชีวิตคน ไม่เห็นความสำคัญของความจริง คิดว่าการบริหารประเทศโดยการทำลายศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์เนี่ยจะอยู่ได้โดยใช้อำนาจ เราจึงเห็นว่าพฤติกรรมต่างๆพวกนี้ ทั้งผิดกฎหมาย ไม่ปฏิบัติตามรัฐธรรมนูญทั้งผิดต่อมาตรฐานจริยธรรมอย่างร้ายแรง ทุกข้อเข้าพลเอกประยุทธ์หมดนะฮะทั้งยี่สิบกว่าข้อที่เป็นมาตรฐานโดยเฉพาะอย่างร้ายแรงหกข้อเนี่ยเข้าหมดนะฮะ แล้วเราก็เชื่อว่าพยานหลักฐานที่เราส่งที่เป็นเอกสารแนบ กับคนที่จะมาชี้แจง รวมถึงเรื่องวัคซีนรวมถึงที่ความล้มเหลวสามระบบที่เราแจ้งไปคือหนึ่งระบบการป้องกัน ล้มเหลว สองระบบการรักษาพยาบาลเนี่ย ท่านทำลายกระทรวงสาธารณสุข ทำลายระบบสาธารณสุขที่ยืนยาวมาสี่สิบปีโดยไปเอาอำนาจของแพทย์ระบาดวิทยาที่มีความเข้มแข็งมาสี่สิบปีที่ป้องกันโรคได้ ท่านเอามาอยู่ในอุ้งมือท่านเพราะท่านมีเจตนาแอบแฝงที่จะสกัดกั้นการชุมนุมเรียกร้องตามรัฐธรรมนูญจึงทำให้คนตายจำนวนมาก ท่านทำลายระบบการเยียวยา การช่วยเหลือที่ท่านสั่งหยุดงานและคนทุกคนเนี่ยได้รับความเดือดร้อนหมด เวลาเยียวยาต้องเยียวยาทุกคนท่านก็เลือกว่าคนนั้นต้องมาแสดงความยากจนมาแสดงความน่าสงสารและท่านก็ให้ข้าราชการเยียวยาโดยเข้าใจว่าเป็นเงินของราชการเงินท่าน อันนี้เป็นระบบเยียวยาที่ทำลายศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ นอกจากนั้นยังมีการกระทำผิดอื่นๆอีก เราก็อยากจะฝากคณะกรรมการปปช เรื่องนี้เป็นการ ตายอย่างมากมายเป็นการบาดเจ็บอย่างมากมาย แล้วส่วนหนึ่งอาจจะเป็นเรื่องโรคแต่ส่วนหนึ่งเป็นการกระทำของเจ้าหน้าที่รัฐล้วนๆที่เป็นต้นตอ เราจึง อยากจะนำเรื่องมาไม่ใช่เป็นเรื่องส่วนตัวหรือเป็นเรื่อง ความ ไม่พอใจฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาลแต่เราต้องการหยุดความเสียหายในบรรดาคุณสมบัติที่สำคัญที่สุดคือผู้นำ นะบรรดาขั้นต่ำก็คือมาตรฐานจริยธรรมเนี่ย